ดีจ้ามื้อ
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังจ้า
มื้อนี้ว่าเช็ดขนมอ่ายังก่อทั่วบ่
ผักข้าวโพด
อ๋อข้าวโพด อันดับแรกเราก็ต้องมาตอยบักพร้าวก่อน
จ้า
เอาจักหน่อยหนึงเนาะ
จ้าอ่ะ
คันบ่มีบักพร้าวก็เฮ็ดขนมบ่ได้เด้
จ้า
<laughs> เอาเลยเนาะ
<laughs> จ้าเอาหน่วยใดเดี๋ยว
เอาหน่วยใดดีเนาะ
เอาหน่วยนั่นแหละนั่นใกล้ๆนั่นแหละ
ตัวนี้ตัวนี้บ่จ้ะ
จ้า อ่ะ
เอาเลย
เห็นบ่น่ะ อ่ะแก่ๆก็มัว
นี่เนาะ
จ้าจ้า
หล่นบ่เนาะ
จ้า
หนึ่งสอง
โอเคเอาไปเอาไปขูด
ต่อไปเสียไปขูดเด้อจ้าเพราะว่าเฮาต้องเอาเอาหยังเอาหนามมันบ่
จ้า เอาเอาเนื้อมันขูดใส่ข้าวโพด
เอาเนื้อมันไปผสมใส่กับโพดมันจังแสบมันมันดีได้ปะ
จ้า จ้า
ที่บอกแค่ยังน้องแค่นี้ อ๋อข้าวข้าว
จ้า สุดสุดท้ายก็เอาอันนี้งัดบ่
จ้างัดกระสันโอ้มันพาอย่างแห้งหมีดมันบ่เข้า
จ้าเอางัดเลย
หนึ่งสอง
เออ อ่ะตั้งเลย อืม
เอาใส่นี่ก่อนนะ ใส่อีกไหม
ว่าเป็นหยัง ใส่ก็ได้ว่าใส่ก็ได้
ใส่หมอดำ
เออใส่ว่าเออ อันเมื่อกี้เอ้ยเอาปูน มะพร้าวอ่อนแห้งผลเนาะ
อืม ต้อยมาผันอ่อน
อืมสร้างมันเถอะ จ้า
เอาไว้ใส่ข้าวโพดเนาะ
จ้าจ้า
จ้า
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะจุไฟบ่
จูไฟหันภาษาลาวเฮาก็เอิ้น
จุไฟ
จูไฟนั่นแหละ
<laughs> ภาษาไทยดิ
ภาษาไทยก็เอิ้นจังได๋นั่นก็บ่ฮู้
ภาษาไทย
เอิ้นลาวแต่จูไฟจูไฟ
ว่าภาษาไทยว่าจังไหนหนอบ่ฮู้อ่า
อะไรเด้อ
แตนแตนแตนระวังฮ้อนมือเด้อ
เอ้ยเสียง
<laughs>
อ่ะเปิด โอ
อู
้
้
คือแบบมันตึงไปเบิดเลย
จ้า
มันดูอวบอิ่มอะค่ะ
น่าจะได้แล้วค่ะ
เออใช่
อืม อืม โอเคโอเค
เอาน้ำตาลใส่หน่อยนึงจ้าเพื่อให้รสชาติหวาน
อืม อืม
พอแล้ว
โอเคโอเค
โอเคจ้า
อืม มะพร้าวอ่อนจ้า
ใส่หมดเลยเนาะ
คลุกเลยจ้า
ใส่หมดเลยเลยใช่ไหม
จ้า
โอ้หวานเออ
อืม จ้า วันนี้ห้ามากินหยังกัน มากิน
ข้าวของข้าวโพดอะไรก็
ข้าวโพดคลุกกับข้าวอ่อนจ้า
อืมกะทิมีกะทิด้วย
ค่ะมีกะทิน้ำ อันอ่อนแห้งแห้งจ้ะแล้วตักให้น้องก่อน
อ๋อ
ตักให้น้องก่อน
<laughs> อืมหอม
เออแต่แข้ง แต่แข้งให้เขาเจ้าเห็น เออ <laughs> ค่ะกินได้หลายอีหล่า
<laughs> ขอบคุณค่ะ หอมดิ
อ่า
อืม
อืม
อร่อย
อืม อืมแซ่บ
แซ่บเลย
สุดยอดเลยอืม
ข้าวโพดก็แซ่บ
อืม อืม
เพิ่นข้าวโพดยังเนี่ย
ข้าวโพดคลุกมะพร้าวอ่อนราดกะทิ
อืม
อืมข้าวโพดกับตำ
สีดำ
อืมอืมโชคโชคอืม
อร่อย
อืมอืม
<laughs>
อืมแซ่บ
อืมอร่อย
อร่อยมากเลย อืม
เฮ็ดกินง่าย
อืม อันใส่เกลือหน่อยนึง
ๆอืม
ตอนใส่เกลือบ่ได้
นั่น
บ่ได้ใส่ให้เบิ่ง ลืมทาย
<laughs> ว่าสิเอาเป็นผงหมึกเผาแต่ว่ามันหน่วยอ่อน
มันอ่อนอืมก็เลยต้องมาราดกะทิพร้อม
<laughs> อืม
อืม
หวาน
อืม อร่อยมาก เอาอีกนะ
ได้ตักให้หน่อย
อืม อืมตัก ตักเลยอืมอืม
อ๋อ
ไม่ต้องเกรงใจ <laughs> กินเลยกินเลยอืม น้องเป็นคนขี้เกรงใจค่ะ <laughs> กินเสร็จแล้วก็ เอาไปฝากแม่ด้วยนะ
จ้า
เอาไปฝากแม่ด้วย
ไปแช่เย็นเนี่ยคงแบบอืม
อืม อืม อร่อยมากเลย อืม
ได้ที่ใส่ก็
<laughs> แต่ว่าใครที่เป็นเบาหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ พอดีน้องยังวัยรุ่นอยู่กินน้ำตาลได้ ส่วนพี่ก็รุ่น
<laughs> นิดนึง
<laughs> รุ่นไหนไม่รู้ <laughs> อร่อยมากเลย
อืม
ตกลงเขาสิบอกไทยหัวเล่า
หัวเราก็ได้
เนาะ
<laughs> เราสมไทย
เล่าแน่ไทยแน่เนาะ
อืม
<laughs>
คนอีสานคนอีสาน
คนอีสาน เล่าแน่ไทยแน่
อืม
อืม
อิ่มหย่อนอยู่เด่นเนี่ย
อืม อร่อยมากเลย เฮ้ย
หนูอิ่มแล้วอ่ะอืม
หมอ อืม
อร่อย
อืม
เบิดพอดี
อืม เดี๋ยวคนเดินแล้วคำสุดท้าย
สู้ๆ
อืม ถ้าแม่ตัวได้กินคือสิเออถ้าแม่ตัวได้กินคือสิมากครั้งเนาะ
แบบนี้เลยค่ะ แม่น
เดี๋ยวไปให้แม่ด้วย
มีแต่แบบพวกวัตถุดิบแถวหมู่บ้านเราแบบหากินง่าย
อืม
เฮ็ดง่ายแซ่บนำเด้เนาะ
อืมอืม
ยอด
ที่แล้วเขากะ กล่าวคำวัดดีเพิ่นเนาะ
แม่น
พอกันคลิปหน้าเนาะ
พบกันคลิปหน้ากับพ่อสนิทก่อน
จ้า จ้า ค่ะสวัสดีจ้า
ดีค่ะ
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เขินกล่องจังหน่อย
เป็นกล่อง